มาอยู่ที่นี่ครบหนึ่งปีนะครับ คือผมได้ เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น สี่สิบ เป็นอทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็ได้เดินทางมาที่นี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือเดินทางมา เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาถึงที่นี่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ ครบหนึ่งปีพอดีนะครับ จากเวลาที่ ที่ลิมาเปรูนะครับ คือจากรองอธิบดีกรมการกงสุลเนี่ยนะครับ ขึ้นเป็น สี่สิบ ก็เป็น progression นะครับ ก็เป็นความก้าวหน้า บางครั้งก็เหมือนเป็นความฝันนะครับ เพราะว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงเนี่ย มีตัวแปร ตัวแปรเนี่ยหลายอย่างมากนะครับ บางอย่างก็อยู่เหนือการควบคุม ทีนี้ ก็เป็นเรื่องของ เรียกว่าทั้งเรื่องของทุกอย่างผสมกันเรื่องของความเหมาะเจาะนะครับ เรื่องของฝีไม้ลายมือเรื่องของโชคชะตานะครับ ดังนั้นเนี่ยการได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็เป็นเป็นสิ่งที่ถือว่าเราก็ เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับ เพราะว่าจาก ซี เก้า เนี่ยระดับ รองอธิบดีเนี่ยบางครั้งบางคนก็อาจจะออกไปเป็น กงสุลใหญ่นะครับ ก็เป็น ซี เก้า เหมือนกัน หรือเป็นอทอัครราชทูตก็เป็น ซี เก้า เหมือนกัน หรือบางคนก็จาก ซี เก้า ก็ขึ้นเป็น ซี สิบ เป็นเอกอัครราชทูต เป็นอธิบดี ก็ ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย วันที่เราอยู่เป็น ซี เก้า เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นเพียงแต่รู้ว่า โดยทั่วไปเนี่ย ในระยะยาวนะครับ ถ้าชีวิตราชการยังเหลือยาวนานพอความรู้ความสามารถก็มีพอเนี่ยก็น่าจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น สี่สิบ นะครับ คือตอนที่เดินทางออกมาจากกรุงเทพเนี่ยก็ได้ เอ่อ เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยช่วงเดือนมกราหกสามเนี่ยก็เริ่มเห็นคนสวมแมสกันละ เพราะว่า ไวรัสก็เริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มมีแล้ว แต่ว่าจำนวนไม่มากนะฮะคนที่ใส่แมส แล้วมาถึงลาตินอเมริกาก็ เหมือนกับว่าลาตินอเมริกาเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ไกลอ่ะคนก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกตื่นตัวนะครับ คือตอนที่ผมเลือกเดินทางเนี่ย ผมเลือกเดินทางที่จะมาทางแฟรงก์เฟิร์ต เพราะว่า เป็นเส้นทางที่ผมใช้อยู่ประจำเวลาผมเดินทางไป ยุโรปหรือว่าไปหลายที่แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตก็เป็น เป็น hub ในการเดินทางนะครับ ในการมารับตำแหน่งหน้าที่ เอกอัครราชทูตเนี่ย เราสามารถที่จะนั่งเครื่องบินชั้น First Class ได้นะครับ การรับตำแหน่งการพ้นตำแหน่งเนี่ยเรานั่ง First Class ได้ นี่ก็เป็น สิ่งที่ทาง รัฐบาลไทยนะครับก็ให้ความสำคัญเพราะว่าการมารับตำแหน่งเนี่ย หมายถึงว่าพอมาถึงเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตของประเทศผู้รับเนี่ยเป็นคนมารับเราใช่ไหมครับ เพื่อไปห้อง วี ไอ พี ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ เรียกว่าแบบพิธีธรรมเนียมทางการทูตเรื่องเกียรติยศของประเทศนะครับดังนั้น ตอนผมเดินทางมาผมก็เดินทางจากกรุงเทพมาแฟรงก์เฟิร์ต แล้วทีนี้รออยู่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นวันหนึ่งเพราะว่าเกือบวันเนื่องจากว่า ไม่มีเที่ยวบินแบบ บินขึ้นทันทีนะฮะก็ต้องเลโอเวอร์นานมากนะครับเลโอเวอร์นานมากแต่ก็ดีเพราะว่าได้มีเวลาพักผ่อน ก็เดินเล่นในสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตอยู่พอสมควรนะครับ ใช้ห้อง lounge นะครับเรา เดินทางไม่ว่าจะเป็น first class business class ก็จะมีห้อง lounge นะครับแต่ first class ห้อง lounge ก็จะดีกว่า แล้วจากกรุงเทพมาแฟรงก์เฟิร์ตก็ใช้การบินไทย จากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ต่อมาที่ มาที่บราซิลนะครับ มาที่บราซิลเพื่อที่จะ จากบราซิลเนี่ยก็จะต่อเครื่องบินมาอีกทีก็ดังนั้นก็จะมีหลายต่อนะครับ ก็ ผมคิดว่า บางคนก็อาจจะเลือกเดินเดินทางในเส้นทางอื่นแต่ผมก็ดูแล้วเส้นทางนี้มันก็เรียกว่าเหมาะแหละคือในลาตินอเมริกาเนี่ยผมเคยมาที่ชิลีมาประชุม เอเปกแล้วก็ เคยไปที่อาร์เจนตินานะครับไปประชุม ภายในของเราเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ เรียกว่ามาเปรูเนี่ยก็ไม่ได้คาด คาดคิดนะครับก็เคยคิดอยู่ลึกๆเหมือนกันนะฮะในในอดีตว่าเออวันหนึ่งถ้าเราเป็นเอกอัครราชทูตเนี่ยเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับเราก็ยังไม่มีความมั่นใจ เป็นเพียงแต่ว่าก็คิดเล่นๆว่าเออถ้าอยู่แถวเอเชียก็จะดีจะได้ไม่ไกลมาก แต่ว่าการเป็นเอกอัครราชทูตเนี่ยก็เป็นเป็น เกียรติเป็นศักดิ์ศรีทุกอย่างดังนั้นเนี่ยไม่ไม่ว่าไปอยู่ไปอยู่ประเทศไหนเนี่ยก็ ก็ดีเหมือนกันหมดนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการเพื่อนฝูงต้องการพันธมิตรอยู่ทุกที่นะครับเราไปทำหน้าที่สร้าง ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะไม่ว่าเราไปไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าเป็นประเทศ ไกลแค่ไหนเล็กแค่ไหนใหญ่แค่ไหนก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับประเทศไทยให้ความสำคัญเท่าเทียมกันดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะเมื่อมาถึงสนามบินก็ ทางเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตเนี่ยก็มารับแล้วก็พอนั่งในห้อง วี ไอ พี สักพักหนึ่งก็จะผ่านมาที่ immigration นะฮะตม.ตรวจคนเข้าเมืองก็มีอันหนึ่งก็คือว่าทางระเบียบของที่เนี่ยก็เหมือนหลายประเทศตอนนี้ที่จะ เริ่มมีการให้ใช้ การเก็บลายนิ้วมือนะฮะ fingerprint นะฮะซึ่งเป็น biometric ที่หลายประเทศพยายามทำไทยก็คิดว่าจะพยายามทำนะฮะ ทั้งในขั้นตอนของการขอวีซ่าในขั้นตอนของการเข้าเมืองนะครับแต่ว่าก็มีหลายประเทศที่เขายกเว้นให้กับนักการทูตนะฮะที่นี่ผมก็ผมก็พูดคอมเมนต์กับทางเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเปรูบอกว่ารู้ไหมบางประเทศเนี่ยเขายกเว้นให้ผมยกตัวอย่างอย่างจีนอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเราเดินทางเข้าไปหรือหรือแม้แต่ไทยเองเนี่ยถ้าเป็นนักการทูตผมก็เชื่อว่าเราจะยกเว้นให้นะแต่ที่นี่เขาก็บอกผมบอกว่าเป็น เป็นแนวปฏิบัติของที่นี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ายังไม่มีคนที่ยกขึ้นมาพูด มากมายนะครับเขาก็บอกว่าเขาเขาทำตามเหมือนกับแบบมี practice ของลาตินอเมริกาซึ่งก็จะจะทำตาม practice ของประเทศ ใหญ่ๆแถบนี้แหละฮะ ดังนั้นก็ ผมก็มองว่าก็คงอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะพูดจากันเพราะว่ามาถึงใหม่ๆก็คงต้องพูดพูดคุยกัน สร้างความสัมพันธ์กันไปก่อนนะครับก็ไม่ไม่คิดว่าควรจะยกเรื่องเล็กๆขึ้นมาพูด จะทำให้เสียบรรยากาศนะครับบางท่านก็เคยพูดกับผมเหมือนกันท่านทูตท่านอื่นก็พูดเหมือนกันบอกว่าเดินทาง บางครั้งก็ถูกค้นกระเป๋าอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ ก็เนี่ยนะครับบางทีก็ยกเรื่องขึ้นพูดคุย กับระดับสูงของของ รัฐบาลอยู่เหมือนกันนะครับก็บางครั้งก็เป็นอย่างนี้นะครับเรื่องของเอกสิทธิ์ความคุ้มกันเนี่ย ในกฎหมายในลายลักษณ์อักษร ก็เป็น เป็นสิ่งที่เขียนบางทีก็ขึ้นอยู่กับการตีความแต่ว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในหลายประเทศหลายพื้นที่ก็อาจจะยังไม่มีความ เข้าใจ อย่างถี่ถ้วนนะครับซึ่งก็เป็น ภาระหน้าที่ของกรมพิธีการทูตของประเทศนั้นในการที่จะทำความเข้าใจ ให้กับเจ้าหน้าที่ของตัวเองนะครับว่า ทำยังไงที่จะไม่ไป กระทบกระเทือนในเรื่องของเอกสิทธิ์ความคุ้มกันนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่การทูตโดยเฉพาะสำหรับ บุคคลระดับสูงนะครับเอกอัครราชทูตเพราะว่าอาจจะมีผลกระทบในเรื่องหลายเรื่องคือสิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเรื่องของการตอบโต้หมายว่าถ้าถ้าประเทศของคุณทำแบบนี้กับคนของผมประเทศของผมก็จะทำแบบนี้กับคนของคุณนะครับนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาทำกันในวงการระหว่างประเทศ นะครับก็ดังนั้นก็ เข้ามา มาถึงวันที่ยี่สิบหก แล้วก็มาที่ ทำเนียบนะฮะมาที่ทำเนียบสักพักหนึ่งน้องๆที่สถานทูตก็พาไปทานข้าวนะครับไปไปทานข้าวข้างนอกนะครับตอนนั้นก็อย่างที่บอกยังไม่มี เรื่องของการตื่นตัวในเรื่องโควิดโควิดนี่คงระบาดแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่มีความตื่นตัวนะครับ จนมาถึงเดือนมีนาคมเมื่อปีที่แล้วถึงเริ่มตื่นตัวกันแล้วก็มีการล็อกดาวน์กัน ทีนี้ในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนี้ก็ ก็มีความภูมิใจนะฮะในส่วนที่ พอขึ้นเป็น เอกอัครราชทูตแล้วก็มีความภูมิใจเหมือนกันว่า อืมเราก็เดินทาง มารอนแรมมาตลอดชีวิตในเรื่องของ career path ของเรานะฮะ เมื่อมาถึงเราก็มีความภูมิใจนะฮะบางครั้งอย่างเมื่อ เมื่อสองอาทิตย์ก่อนที่ผมไป เอกวาดอร์ ไปยื่นพระราชสารที่ที่เอกวาดอร์นะฮะผมก็ยังคิดขึ้นมาเล่นๆเออถ้าถ้าญาติผู้ใหญ่บางท่านยังอยู่เนี่ยท่านคงดีใจใช่ไหมครับแต่ว่าบางท่านก็ ก็ก็จากไปแล้วนะครับเราก็ยังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ผมคิดเป็นสิ่งที่มี มีความภูมิใจมีคุณค่านะฮะเป็นชื่อเสียงของวงตระกูลนะครับอย่าง ญาติพี่น้องเขาจะพูดถึงว่า เรามาเป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะอย่างท่านพระอาจารย์ชาญยุทธเจ้าวาดวัดป่าศรีชาสมบัติที่หนองบัวลำพูท่านก็ พูดถึงผมอยู่บ่อยๆนะฮะกับกับพวกญาติๆนะครับดังนั้นก็เนี่ยเราก็ รับรู้ไว้นะฮะแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของเรา แม้แต่รุ่นพี่รุ่นพี่ที่เคยเป็นทูตรุ่นก่อนๆนู้นที่เกษียณไปแล้ว ก็มาแสดงความยินดีนะมาแสดงความยินดีหลายท่านเลยนะฮะ มาเลี้ยงข้าวมาแสดงความยินดีบางท่านก็พูดแบบตรงๆเลยบอกว่าท่านดีใจกับผมมาก ที่สามารถขึ้นมาในตำแหน่งนี้โดยความรู้ความสามารถนี่คือผมพยายามเรียบเรียงคำพูดที่แบบให้ให้ ไม่ให้ไป คนไปตีความอย่างอื่นนะนะ ทีนี้ก็ บางท่านก็เลี้ยงข้าวท่านก็บอกอืมก็ต้องคิดถึงว่าในอนาคตวันหนึ่งเราจะ เราจะ ต้องเกษียณเหมือนกันดังนั้นก็ควรจะต้องคำนึงว่าเมื่ออายุประมาณสัก สักห้าสิบ หก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดอะไรเงี้ยก็ควรจะวางแผนในการเกษียณนะผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะประเทศไทยเกษียณอายุหกสิบใช่ไหมครับเพราะหลายท่านก็บอกว่าเมื่อเกษียณแล้วเนี่ยเงินเงินทองที่ได้จากการเกษียณเนี่ยก็ก็อาจจะ พอในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่พอถ้าสมมติว่าเรามีไลฟ์สไตล์บางอย่างใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องไปทำงานอีกแต่บางท่านก็ให้คำแนะนำว่า ท่านที่เคยไปทำงานที่อื่นเนี่ยท่านก็บอกท่านท่านได้เงิน ค่าตอบแทนมากพอมากกว่ามากกว่าตอนสมัยที่เป็นทูตซะอีกนะครับแล้วก็บางครั้งก็ไม่ต้องทำ full time นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากหลายท่านก็ไม่อยากจะทำงาน full time อีกแล้วเพราะว่าทำมาตลอดชีวิตนะครับและที่สำคัญบางท่านก็บอกไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินอีกแล้วคือ สำหรับท่านที่ฟังอยู่อาจจะไม่เข้าใจนะคือการเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปชใช่ไหมฮะแล้วก็ คือบางบางทีเนี่ย ถ้าสมมติมีทรัพย์สินเราอาจจะไม่ได้มีเยอะหรอกแต่ว่า เราต้องไป ไปแสวงหาเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเหล่านั้นน่ะทรัพย์สินหนี้สินเหล่านั้นเนี่ยนะไปวิ่ง <laughs> ถ้าสมมติว่ามีหลายอย่างกระจัดกระจายนะไปวิ่งหาใช้เวลาอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ก็โอ้ยก็เหนื่อยก็เลยทำให้เข้าใจว่าทำไมเนี่ยหลายคนถึงไม่อยากจะยื่นบัญชีทรัพย์สินนะเพราะว่า <laughs> เป็นเรื่องอย่างเงี้ยก็ก็ต้องคิดไว้นะสำหรับน้องๆที่วันหนึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในวงราชการวง อะไรต่างๆนานานะฮะหรือว่าบางท่านอาจจะไปเล่นการเมือง ก็อาจจะต้องเตรียมไว้นะว่าว่าการยื่นบัญชีทรัพย์สินนี่ก็ <coughs> พอสมควรนะนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่อยากจะ เปิดเผยตัวเองกับสาธารณชนมีอะไรก็ต้องมาเปิดแบให้ให้คนอื่นเห็นนะใช่ไหมบางท่านก็อยากจะมี privacy ก็ ส่วนการขึ้นมาเป็นทูตเนี่ยปกติเนี่ยก็จะมีกระบวนการภายในหมายถึงว่ากระบวนการภายในของเราเนี่ยเราก็จะต้องมีการ ปรึกษาหารือกันนะฮะ อย่างของของเราก็อาจจะต้อง ผ่านการพิจารณาของท่านปลัดกระทรวงท่านรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอะไรต่างๆนานานะฮะส่วนในเรื่องของขั้นตอนกับทางประเทศผู้รับเนี่ยก็คือหมายถึงต้องขอ agrément agrément หมายถึงว่าความยินยอมเขาจะต้องส่งชื่อเรามาให้กับรัฐบาลที่นี่นะฮะอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ละประเทศช้าเร็วไม่เท่ากันนะฮะอย่างที่นี่ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับส่งชื่อมาแล้วในขณะนั้นเนี่ยผมก็ได้เจอท่านทูต เปรูที่เมืองไทยนะท่านก็ท่านก็บอกเออได้ข่าวว่าผมเคยเขียนบทความอะไรต่างๆนานาใช่ไหมบอกใช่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  ผมเขียนบทความเยอะในเรื่องของ การค้าระหว่างประเทศเรื่องอะไรต่างๆนานาท่านบอกเออเดี๋ยวขอหน่อยได้ไหม จิบน้ำนิดหนึ่งขอหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะส่งให้ทางกระทรวงต่างประเทศเปรูผมก็ส่งบทความต่างๆให้ท่าน สี่ห้า บทความที่ผมเคยเขียน เพราะสมัยก่อนผมชอบเขียนบล็อกเขียนอะไรต่างๆนานาแล้วผมก็ออกไปจาก โซเชียลมีเดียอย่างที่เคยเล่าให้ฟังพอสมควรนะครับ แล้วก็เนี่ยพอส่งไปสักพักหนึ่งก็ได้ agrément มาพอได้ agrément มา ทางกระทรวงก็ส่งเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อ เพื่อขอ ความเห็นชอบใช่ไหมฮะขออนุมัติแล้วก็ในท้ายสุดเมื่อได้แล้วก็ผ่านกระบวนการภายในของเราเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าการที่จะขึ้นมาเป็น ผู้บริหารระดับสูงในวงราชการเนี่ยมี มีอะไรหลายอย่างนะครับแต่ละกระทรวงก็อาจจะมีบทบาทที่แตกต่างกันไปกระทรวงต่างประเทศก็จะมี มีอีกแนวแนวทางหนึ่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของ ระหว่างประเทศนะที่ที่จะต้อง ที่จะต้องคิดนะครับมีเรื่องของ agrément เนี่ยนะครับพอมาถึงที่นี่แล้วยังต้องไปขอ agrément กับประเทศอื่นๆที่เรามีเขตอาณาอย่างเปอย่างเราอยู่เปรูใช่ไหมฮะ resident เป็น resident ambassador ที่เปรูก็ต้องไปขอ agrément จากโบลิเวียโคลัมเบียเอกวาดอร์เวเนซุเอลานะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ agrément หมดละนะครับก็เหลือแต่กระบวนการในเรื่องของ การต่อไปในเรื่องของการไปยื่นพระราชสารซึ่งขึ้นอยู่กับว่าจะนัดหมายกันยังไงเพราะว่าเป็นสภาพของ เรื่องโควิดนะครับดังนั้นก็อาจจะต้อง ใช้เวลานิดหนึ่งในการนัดหมายกันนะครับนี่นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะพูดว่าในหนึ่งปีเนี่ย <coughs> กว่าที่จะมาถึงวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอจิบน้ำอีกนิดหนึ่ง ก็มีกระบวนการมาพอสมควรนะฮะแต่กว่าที่จะไปถึง วันนั้นที่ได้รับเลื่อนจาก ซี เก้า ขึ้นเป็น ซี สิบ เนี่ย ก็ก็หมายว่าเราต้องอันสำคัญคือเราต้องสร้างแบรนด์ branding ตัวเองว่าเป็นเป็นบุคคลที่มีความสามารถ มีความไว้ใจได้ใช่ไหมครับได้รับการสนับสนุนทั้งจากผู้ใต้บังคับบัญชาและ ผู้บังคับบัญชาที่เหนือเราขึ้นไป อันที่สองก็คือ reputation ของเราก็ต้องดีเพราะว่าเราจะมี scandal ไม่ได้นะเราเราอยู่ในระดับนี้นะฮะเราต้องมาเป็น ตัวแทนประเทศใช่ไหมครับเรื่องอะไรต่างๆนานาเราก็ต้อง วางตัวให้ดีนะครับแล้วก็การแต่งเนื้อแต่งตัวการทุกอย่างนะฮะต้องให้สมกับฐานะของเราในขณะนั้นใช่ไหมฮะเพราะกว่าจะขึ้นมาเป็นรองที่ดีได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมฮะ ในการเคี่ยวกรำตัวเองขึ้นมาจากตรงนั้นขึ้นมาเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยก็ ก็เรียกว่า ต้องเป็นอีกอีก ระดับหนึ่งนะครับเราต้อง คีบแบบอยู่ตลอดเวลานะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้น้องๆฟังส่วนปีนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องของความท้าทายที่มีมาตั้งแต่ปี ผมคิดว่าหกสอง หกสามในเรื่องของโควิดหกสี่ก็ยังเป็นสิ่งที่ท้าทายนะฮะในโควิดก็มีโรงเรียนปิดธุรกิจปิดส่วนราชการต่างๆปิดคนตกงานนักการทูตเช่นผมก็ต้องปรับตัวนะฮะ เราก็คุยกันในหมู่ท่านทูตทั้งหลายบอกว่าอืม ก็ต้องพยายามทำเพราะว่าบางท่านก็บ่นกับผมบอกไม่ไม่รู้จะเขียนอะไรใน curriculum vitae หรือว่า ซี วี ของท่านน่ะประวัติของท่านว่าในช่วงปี สองสิบ ถึง ยี่สิบเอ็ดอ่ะสมมติโควิดยาวถึงปี ยี่สิบสองนะ ตัวเองทำอะไรบ้างมีมี activity อะไรบ้างนะฮะนี่ก็เป็นเป็นคำบ่นของบางท่านนะครับ ส่วนในส่วนที่เกี่ยวกับการเมืองหรือเศรษฐกิจเนี่ยในแง่การเมืองเนี่ยหลายประเทศก็เกิดการผันผวนมีประท้วงมีอะไรต่างๆนานาหลายคนแทบจะเรียกว่าท้อแท้หมดใจนะฮะมองไปรอบๆแม้แต่ประเทศที่เราคิดว่าเป็นประเทศยิ่งใหญ่เขาก็เขาก็มีอยู่ในสภาพย่ำแย่เหมือนกันผู้คนก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องที่สะสมกันมาแต่ว่าโควิดก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งในการที่จะ ทำให้ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสิ่งที่ท้าทายสำหรับน้องๆที่ที่กำลังจะจบ นะฮะหรือกำลังจะหางานใหม่ก็คือ ก็อยากจะหางานใหม่ที่ทำแล้วมั่นคงมีความสุขสามารถที่จะเป็น career ได้ใช่ไหมครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกทุกคนคงมองนะครับก็ก็พยายามพยายาม หาความรู้เข้าหาตัวเองนะฮะพยายาม สร้าง value ให้กับตัวเองนะครับผมคิดว่าตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ พยายามดูใจตัวเองว่าชอบอะไรมากที่สุดนะฮะแล้วก็พยายามเดินไปให้ถึงฝั่งครับ สำหรับน้องๆที่อยากสอบเข้ากระทรวงต่างประเทศก็ก็ ขอส่งกำลังใจให้นะครับขอให้สอบได้ สมความปรารถนานะครับ ส่วนในเรื่องของวัคซีน ตอนนี้ก็เริ่มมีการแจกวัคซีนในที่ต่างๆนะครับก็มีทั้งคนอยากฉีดไม่อยากฉีด ใช่ไหมครับคือเรื่องวัคซีนบางอย่างก็เป็นวัคซีน diplomacy ได้นะหมายถึงว่า บางประเทศก็ทำตัวเองให้เป็นประเทศผู้รับเป็น donor ใช่ไหมครับ donor เราก็เห็นหลายประเทศนะใช่ไหม จีนรัสเซีย เยอรมันอังกฤษอะไรต่างๆนานาบางคนบางประเทศก็พยายาม develop วัคซีนขึ้นมานะครับอินเดียก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของของการทูตได้อะเป็น approach คือสมัยก่อนก็อาจจะใช้ การให้ความช่วยเหลือเนี่ย ใช่ไหมเป็นเครื่องมือทางการทูตนี่ก็เป็นการให้ความช่วยเหลืออีกแบบหนึ่งใช่ไหมดังนั้นวัคซีน diplomacy มันก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเนี่ยเป็น เป็นเป็น aid เป็น assistance นะฮะอาจจะเป็น bilateral assistance จะเป็น north south partnership ระหว่างประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศกำลังพัฒนาก็ได้ถ้าระดับการพัฒนาต่างกันหรือประเทศ south south ประเทศที่ ยัง ระดับการพัฒนาไม่มากนะเป็น South South Cooperation ยกตัวอย่างอย่างเช่นคิวบาเนี่ยก็ผลิตวัคซีนประมาณร้อยล้านโดสใช่ไหมครับ เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อผู้อื่นโดยวางแผนที่จะส่งไปให้เวียดนามอิหร่านเวเนซุเอลาเนี่ยก็ถือว่าเป็น South South Cooperation หรืออย่างรัสเซีย Sputnik นะฮะก็ มี Russian Direct Investment Fund เป็นเจ้าของเขาก็ตั้งคณะที่ปรึกษาขึ้นมาที่ประกอบด้วยอาร์เจนตินาหมายถึงว่า คนชาติที่มาจากอาร์เจนตินาอังกฤษเยอรมนีอินเดียรัสเซีย สหรัฐฝรั่งเศสสวีเดนโครเอเชียเนี่ยเข้ามาอยู่เพื่อที่จะให้มีความน่าเชื่อถือในวัคซีนของเขาใช่ไหมครับนั่นก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆประเทศก็พยายามทำนะครับก็เป็นเรื่องของของตอนนี้แหละในการที่จะเริ่มทำส่วนประเทศหลายประเทศที่ ที่กำลังหาวัคซีนในฐานะเป็นผู้รับเป็น recipient ก็พยายามบอกว่าตอนนี้พยายามไปติดต่อที่นู่นที่นี่ประเทศนู้นประเทศนี้ในการที่จะ secure วัคซีนมานะ ในลาตินอเมริกาก็ก็ทำกันเยอะนะฮะหลายประเทศกระทรวงต่างประเทศต่างๆก็พยายามออกไปพูดบอกว่าเนี่ยก็พยายามไป secure จากตรงนู้นตรงนี้มากี่โดสกี่โดสก็ว่ากันไปนะฮะก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในช่วงแรกเนี่ย วัคซีนมากน้อยเนี่ยก็คงอยู่สำหรับ กลุ่มแรกอะที่จะเป็น frontline worker ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นหมอพยาบาลหรือทหารตำรวจอะไรพวกเนี้ยกลุ่มคนที่ต้องช่วยดูแลคนนะกว่าที่จะไปสู่คน จำนวนมากเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาอีกนานนะฮะอันนี้เรื่องวัคซีนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ต้องจับตามองนะครับต้องจับตามอง ก็นี่แหละฮะมาอยู่ที่นี่ครบหนึ่งปีก็ อยากจะเล่าเรื่องให้ฟังนะฮะสำหรับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ